เปิดตำนานยันตระ อมโรภิกขุ ย้อนเวลากลับไปร่วม 30 ปี มีภิกษุรูปหนึ่งได้รับความศรัทธาจากบรรดาศาสนิกชนทั้งชาวไทยและต่างประเทศ รวมถึงนักการเมืองระดับชาติที่ปรารถนาอยากจะไปกราบไหว้พระภิกษุหนุ่มรูปงามนามไพเราะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ถึงขนาดครั้งหนึ่งที่สนามหลวงมีกำหนดการจะเดินทางมาเทศนาธรรม ปรากฏว่าพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศต่างแห่แหนกันเข้ามาหาจับจองพื้นที่เพื่อรอฟังธรรม จนทำให้พื้นที่อันกว้างขวางของท้องสนามหลวงแน่นขนาดไปภายในชั่วพริบตา ภิกษุผู้ได้รับความศรัทธามีชื่อว่าพระยันตระ อมโรภิกขุ ประวัติของพระยันตระ อมโรภิกขุ เป็นภิกษุสายปฏิบัติและเป็นพระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงมากอีกรูปหนึ่ง มีพุทธบริษัทนับถือในวัดปฏิบัติยิ่งกว่าภิกษุอื่นใด กระทั่งในการเดินทางเพื่อเทศนาธรรมแทบทุกคราว อุบาสกอุบาสิกาจะปูลาดทางเดินด้วยผืนผ้าขาวให้ท่านเหยียบย่าง เพื่อนำผ้าผืนนั้นกลับไปบูชา พระอาจารย์ยันตระ อมโรภิกขุ มีนามเดิมว่าวินัยละอองสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2494 ปีเถาะขึ้น 14 ค่ำ เวลาประมาณ 20 นาฬิกา ณ บ้านต้นหาด เลขที่ 11 ตำบลปากพนังฝั่งตะวันออก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช บิดาชื่อนายรุ่งละอองสุวรรณ มารดาชื่อนางถนอมละอองสุวรรณ มีพี่น้องร่วมสายโลหิต 7 คน ท่านเป็นบุตรคนสุดท้อง ในวัยเด็กได้เริ่มเข้าศึกษาที่โรงเรียนเทศบาล 1 ประจำอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช และจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง หลังจากนั้นได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อเลือกสถานที่และสถานที่ศึกษาต่อเพื่อหาความรู้ประดับสติปัญญาต่อไป ด้วยใจชอบเป็นนักสู้และรักชีวิตทหาร จึงได้ไปสมัครสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร หลังจากสมัครสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารไม่ได้ เนื่องจากทางโรงเรียนเตรียมทหารรับนักเรียนจำนวนจำกัด จึงได้เปลี่ยนใจเลือกเอาวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ ทุ่งมหาเมฆ ซอยสวนพลู เขตยานนาวา เป็นสถานศึกษา โดยเลือกเรียนภาษาอังกฤษและมัคคุเทศก์ซึ่งเป็นแขนงหนึ่งของวิชาบริหารธุรกิจ ซึ่งเกี่ยวกับองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขณะเดียวกันหลังจากเลิกเรียนแล้วก็ไปทำงาน หาประสบการณ์ด้านการบริการที่โรงแรมดุสิตธานี ภายหลังที่จบการศึกษาระยะสั้นแล้ว ก็ได้เข้าทำงานที่โรงแรมดุสิตธานีอยู่ระยะหนึ่งเป็นเวลา4 เดือน ซึ่งในระยะนี้ก็ได้ดำรงชีวิตและสัมผัสกับชีวิตมนุษย์ทั่วๆไป และสังคมเมืองกรุงอันแสนจะสับสนวุ่นวาย จึงเริ่มมองเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิต เกิดความเบื่อหน่าย เบื่อความคิด ความดับในสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ประกอบกับเวลานั้นท่านมีความคุ้นเคยและเคารพนับถือ ท่านพระครูโสภิต พระภิกษุสงฆ์ที่วัดราชาธิวาส ทั้งได้พยายามหาความรู้พื้นฐานในการเจริญธรรมตามคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเข้าถึงหลักธรรม ท่านเริ่มหันเข้าหาการอ่านหนังสือต่างๆ เพื่อเข้าหาทางพุทธธรรมโดยการอ่านหนังสือเล่มแรกคือ หนังสือคู่มือมนุษย์ของท่านเจ้าคุณพุทธทาส ซึ่งเป็นหนังสือเล่มแรกและท่านแรกที่ให้ปัญญาให้แรงบันดาลใจเข้าสู่พุทธศาสนาอย่างแท้จริง และอีกเล่มหนึ่งคือ เรื่องตามรอยพระอรหันต์พร้อมกับอ่านหนังสือของหลวงวิจิตรวาทการ ซึ่งมีอยู่หลายเรื่องในการสร้างทางชีวิต สร้างอนาคต เห็นแนวทางชีวิต อิสระและเป็นเอกเทศ และการเป็นนักบวชซึ่งมีการให้การเกื้อกูล และการที่จะเป็นมนุษย์ที่ดี มีความสุขความเจริญแล้ว จะต้องมีพื้นฐานของจิตใจ มีทานศีลภาวนาเป็นต้น ในขณะนี้เองท่านจึงเริ่มเกิดความเบื่อหน่ายในวิถีชีวิตแบบโลกโลกทั่วไป และมีจิตใจฝักใฝ่ในทางเพื่อความหลุดพ้น หลังจากที่ท่านได้ศึกษาและอ่านหนังสือต่างๆ พร้อมกับเริ่มปฏิบัติจิตอยู่ระยะหนึ่ง จึงได้ลาออกจากงาน หลีกเร้นจากผู้คนเข้าสู่การแต่งกาย นุ่งขาวห่มขาวแบบง่ายๆ ได้เดินทางไปอยู่ที่เกาะเสม็ดหรือเกาะแก้วพิสดาร ตำบลบ้านเพ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เป็นเวลาประมาณเกือบ1 ปี ซึ่งในระยะแรกๆก็เงียบสงบดี แต่ต่อมาผู้คนรู้จักแหล่งท่องเที่ยวมากขึ้น ท่านจึงเดินทางออกจากเกาะเสม็ดเพื่อไปสู่ถิ่นต่างๆเรื่อยไป จนถึงภูกระดึงจังหวัดเลย รวมทั้งได้เดินทางไปประเทศอินเดียและเนปาลเพื่อสักการะสังเวชนียสถานเป็นเวลา 46 วัน เพื่อแสวงหาที่สงบสำหรับการปฏิบัติธรรมสมาธิภาวนาและหาทางหลุดพ้นจากกิเลส ในขณะที่ท่านเป็นโยคีนุ่งห่มชุดขาวอยู่นี้เป็นเวลา 4 ปี ได้จาริกไปในที่ต่างๆหลายจังหวัด จนกระทั่งต้องล้มป่วยเป็นไข้ป่ามาลาเรีย และได้เข้ารักษาที่โรงพยาบาลศิริราช และเมื่อทางคณะแพทย์ได้รักษาจนหายเป็นปกติแล้ว ท่านก็ได้กำหนดวันบวชเพื่อเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ คือวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2517 ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6 เวลา 24 นาฬิกา ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาในปีนั้น เหตุจูงใจที่บวชเนื่องจากท่านได้นิมิตหมายในขณะที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ภูกระดึงว่า ท่านเองจะต้องละจากเพศนุ่งขาวห่มขาว เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์เนื่องจากเห็นความไม่เป็นสาระที่สูงยิ่ง และไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ในวิถีทางแห่งโลก ซึ่งมีความพร่องดิ้นรนช่อฉนวุ่นวายอยู่เป็นนิจ จึงเลือกทางของตนเข้าสู่วิถีทางแห่งพุทธธรรม ที่พระองค์ทรงชี้นำบอกเส้นทางเอาไว้ อันเป็นทางแห่งความสุขเย็นไม่เจือแฝงวกวน นั่นก็คือหนทางแห่งความพ้นทุกข์นั่นเอง อันเป็นวิถีทางแห่งธรรมชาติที่บริสุทธิ์ สันติสุขสันติธรรมร่มเย็นโดยแท้ โดยการรู้จักตัวเองเสียให้ดีพอ รู้จักชนะใจตัวเอง ฝึกฝนอบรมจิตใจให้อิสระปล่อยวางความหมายมั่น ดำเนินไปโดยเกื้อกูล ทั้งนี้ตามคำบอกเล่าของท่านเอง ในตลับเทปเรื่องนิมิต ท่านได้เข้ารับการอุปสมบทที่วัดรัตนาราม วัดบางบ่อ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช อันเป็นวัดฝ่ายธรรมยุต มีพระครูสถิตศรีลาจารย์แห่งวัดราชประดิษฐ์เป็นพระอุปัชฌาจารย์ ท่านพระครูสุธรรมสมาจารย์เป็นพระกรรมวาจา ท่านพระอาจารย์สุทนเป็นพระอนุสาวนาจารย์ และท่านได้รับฉายาพระพุทธศาสนาว่าอมโรภิกขุ หลังจากบวชแล้วในปีแรก ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดบางบ่อนั่นเอง ตามคำขอร้องของบุพการี และโปรดโยมมารดา รวมทั้งญาติโยมตลอดพรรษาแรก หลังจากออกพรรษาแล้ว ท่านได้เริ่มจาริกธุดงค์ไปเรื่อยตามสถานที่ต่างๆ ในหลายจังหวัด ตั้งแต่นครศรีธรรมราช ผ่านภาคใต้เมื่อเกือบทุกจังหวัด ผ่านภาคกลางไปอีสาน ภาคเหนือ และภาคตะวันออกตามลำดับ จนเป็นที่รู้จักของประชาชนมากมายในข้อวัดปฏิปทาอย่างเคร่งครัดของท่าน ในนามพระยันตระ อมโรภิกขุ สถานที่จำพรรษาตั้งแต่เข้าร่มผ้ากาสาวพัสตร์พรรษาที่ 1 ปีพุทธศักราช 2517 ที่วัดรัตนาราม จังหวัดนครศรีธรรมราช พรรษาที่ 2 ปีพุทธศักราช 2518 จำพรรษาที่ถ้ำเขาลูกช้าง จังหวัดนครนายก พรรษาที่ 3 ปีพุทธศักราช 2519 ถ้ำลานพระแก้วภูกระดึงจังหวัดเลย พรรษาที่ 4 ปีพุทธศักราช 2520 จำพรรษาที่ถ้ำดิน จังหวัดอุตรดิตถ์ พรรษาที่ 5 ปีพุทธศักราช 2521 จำพรรษาที่ถ้ำตาดหมอก จังหวัดเชียงใหม่ พรรษาที่ 6 ปีพุทธศักราช 2522 จำพรรษาที่ถ้ำห้วยบอน จังหวัดเชียงใหม่ พรรษาที่ 7 ปีพุทธศักราช 2523 จำพรรษาที่เปียงหลวง จังหวัดเชียงใหม่ พรรษาที่ 8 ปีพุทธศักราช 2524 จำพรรษาที่ถ้ำผาตอง จังหวัดเชียงราย พรรษาที่ 9 ปีพุทธศักราช 2525 จำพรรษาที่ถ้ำวัว สุญญตา จังหวัดแม่ฮ่องสอน พรรษาที่ 10 ปีพุทธศักราช 2526 จำพรรษาที่เกาะหมาก จังหวัดตราด พรรษาที่ 11 ปีพุทธศักราช 2527 จำพรรษาที่เขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี พรรษาที่ 12 ปีพุทธศักราช 2528 จำพรรษาที่บ้านเกริงกาเวีย จังหวัดกาญจนบุรี สำหรับในพรรษาต่อๆมาจากการติดตามข่าวคราวของพระยันตระ ประมวลได้ว่า พรรษาที่ 13 ปีพุทธศักราช 2529 เริ่มเดินทางไปต่างประเทศ จำพรรษาที่สุญญาคาร หมู่บ้านอุวิลลา ป่าสน ริมทะเลสาบฟินแลนด์ พรรษาที่ 14 ปีพุทธศักราช 2530 จำพรรษาที่สุญญาคาร ประเทศยูโกสลาเวีย พรรษาที่ 15 ปีพุทธศักราช 2531 จำพรรษาที่เมืองโลมาลินดา แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา พรรษาที่ 16 ปีพุทธศักราช 2532 จำพรรษาที่เบลเบิร์ตฟาร์ม นิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย พรรษาที่ 17 ปีพุทธศักราช 2533 จำพรรษาที่สุญญตาราม บันดาโนน ประเทศออสเตรเลีย พรรษาที่ 18 ปีพุทธศักราช 2534 จำพรรษาที่สุญญตาราม จังหวัดกาญจนบุรี พรรษาที่ 19 ปีพุทธศักราช 2535 จำพรรษาที่สุญญตาราม จังหวัดกาญจนบุรี และพรรษาที่ 20 ปีพุทธศักราช 2536 พระยันตระ อมโรภิกขุเดินทางไปเกือบทั่วโลก โดยมีคณะอุบาสก อุบาสิกาจำนวนไม่น้อยคอยติดตาม เริ่มจากไต้หวัน มาเก๊า ฮ่องกง จีน มองโกเลีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เยอรมนี ออสเตรีย อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส เบลเยียม อังกฤษ เดนมาร์ก และเดินทางต่อไปยังฟินแลนด์ด้วยเรือไวกิ้ง และบนเรือลำนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นแห่งการแจ้งข้อหา เป็นเรื่องล้ำลึกพิสดารยากแก่การทำใจให้เชื่อ อันเกิดขึ้นในระหว่างพรรษาที่ 20 ของภิกษุนามยันตระ อมโรภิกขุ ท่ามกลางความเลื่อมใสและความศรัทธาที่ขยายวงกว้างไปนั้น กลับต้องมาสั่นสะเทือนเมื่อปีพุทธศักราช 2537 ชื่อของพระยันตระในวัย 40 ปี ได้กลายเป็นข่าวดังขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ เมื่อมีสีกากลุ่มหนึ่งร้องเรียนไปยังกรมการศาสนาว่า พระยันตระประพฤติตนไม่เหมาะสมแก่สมณเพศ เพราะได้ล่อลวงสีกาผู้หนึ่งไปเสพเมถุนจนเกิดตั้งครรภ์และคลอดบุตรสาวออกมา โดยสีกากลุ่มนี้ได้งัดเอาเทปสนทนาระหว่างพระยันตระกับนางจันทิมาออกมาใช้เป็นหลักฐานประกอบด้วย ซึ่งข้อหาดังกล่าวที่กลุ่มสีการ้องเรียนนั้นมีความรุนแรงถึงขั้นต้องอาบัติปาราชิก เมื่อพระยันตระถูกร้องเรียนในข้อกล่าวหาใหญ่ถึงขั้นผ้าเหลืองหลุดเช่นนี้ จึงเป็นที่สนใจของบรรดานักข่าวและคณะศรัทธาประชาชนจากทั่วทั้งประเทศ แต่พระยันตระตอบปฏิเสธ ยิ่งทำให้สื่อมวลชนทำการขุดคุ้ยหาหลักฐาน กระทั่งพบความไม่ชอบมาพากลเมื่อหญิงสาวคู่กรณีได้ขอท้าพิสูจน์ความจริง ด้วยการตรวจ DNA กับบุตรสาวที่คลอดออกมา ซึ่งในสมัยนั้นการตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ความเป็นพ่อลูกถือว่ายังเป็นเรื่องใหม่สำหรับสังคมไทยอยู่มาก แต่ว่าพระยันตระกลับปฏิเสธที่จะเจาะเลือดเพื่อตรวจพิสูจน์ DNA เมื่อเวลาผ่านไปข่าวและพยานหลักฐานต่างๆก็ถูกเปิดเผยออกมาไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จบัตรเครดิตที่ญาติโยมอุปถากถวายให้ แต่ในใบเสร็จถูกระบุว่าผู้ถือบัตรนำไปใช้ในสถานบริการอาบอบนวดในประเทศต่างๆ อาทิออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ รวมทั้งหลักฐานการเปิดม่านรูดและเช่ารถร่วมกับสตรีเพียง2 ต่อ 2 กระทั่งพระยันตระได้ถูกมติมหาเถรสมาคมพิจารณาอธิกรณ์ปรับให้พ้นจากความเป็นพระภิกษุ และพิจารณาได้ความว่าต้องอาบัติหนักดังที่ถูกฟ้องร้อง แต่พระยันตระไม่ยอมรับมติสงฆ์ด้วยการปฏิญาณตนว่ายังเป็นพระภิกษุและเปลี่ยนสีจีวรเป็นสีเขียว และนั่นเองจึงเป็นที่มาของฉายาที่สื่อมวลชนขนานนามเรียกว่าจิ้งเขียวหรือสมิยันดะเป็นต้น จากกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักของสังคม สุดท้ายอดีตพระยันตระจึงตัดสินใจแอบเดินทางหลบหนีไปต่างประเทศพร้อมกับบริวารส่วนหนึ่ง โดยมาทราบภายหลังว่าเดินทางไปอยู่ที่เมืองเอสคอนดิโด รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา และได้ก่อตั้งสำนักชื่อสุญญตาราม โดยได้รับสถานะเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมือง จึงสามารถพักอาศัยอยู่ได้โดยไม่ถูกดำเนินคดี ทั้งนี้แม้อดีตพระยันตระจะถูกตีแผ่เรื่องฉาว และได้รับสถานะเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา แต่ชีวิตของอดีตพระยันตระก็ไม่ได้ลำบากตรงกันข้าม เขากลับมีชีวิตที่สุขสบายพักอยู่ภายในสำนักสุญญตาราม เมืองเอสคอนดิโด รัฐแคลิฟอร์เนีย และมีบริวารคนสนิทคอยดูแลรับใช้ จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายปี ข่าวต่างๆก็เริ่มเลือนหายไป ก่อนที่จะมีกระแสฮือฮาเกิดขึ้นมาอีกครั้ง เมื่ออดีตพระยันตระเดินทางกลับเข้าประเทศในฐานะคนปกติไม่มีคดีความติดตัว เนื่องจากอายุคดีได้สิ้นสุดลงไป โดยได้มาพักที่บ้านเกิดในตัวอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเปิดบ้านสอนธรรมะ ซึ่งมีคณะศรัทธาประชาชน ผู้ยังมีจิตศรัทธามั่นคง แห่เข้ามาฟังธรรมกันเป็นจำนวนมาก ย้อนกลับไปในเหตุการณ์ครั้งนั้น ก่อนที่พระอาจารย์ยันตระ อมโรภิกขุ เจ้าสำนักป่าสุญญตาราม บ้านเกริงกเวีย อำเภอสังขละบุรี เมืองกาญจนบุรี จะต้องมรสุมสีกาที่กระหน่ำเข้าใส่พร้อมกันในคราวเดียวถึง4 คน นับตั้งแต่แม่ชีแก้วตา หม่องจินดา นางสาวอีวาคลาเดน ชาวเดนนิส นางสาวซูซาน วอนิเก้ นักจิตวิทยาสาวชาวเยอรมัน นางเทียมจันทร์หรือจันทิมา มายรังสี พระอาจารย์ยันตระได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องในอดีตพอสมควร โดยเฉพาะช่วงก่อนปีพุทธศักราช 2517 ที่ปลงผมน้อมรับใช้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะช่วงหนึ่งพระอาจารย์ยันตระนุ่งขาวห่มขาว ประพฤติปฏิบัติตนเยี่ยงโยคี แสวงหาสัจธรรมแห่งชีวิต จาริกไปทั่วประเทศไทย ดังประวัติตอนหนึ่งที่ระบุเอาไว้ว่า โยคีหนุ่มเดินจาริกไปยังสวนโมกขพลารามธรรมสถานที่ท่านพุทธทาสอินทปัญโยพำนักเผยแผ่ธรรมะ ครั้งนั้นเองที่โยคีหนุ่มเข้าศึกษาและสนทนาธรรมกับท่านพุทธทาสโดยอ้างว่าตนเป็นโยคีชาวเนปาลซึ่งภายหลังเกิดข่าวอื้อฉาวขึ้นเหตุการณ์ครั้งอดีตของพระยันตระก็ได้รับการหยิบยกขึ้นมาพูดถึงโดยมีนายโกวิทอเนกชาติเป็นผู้ลำดับเหตุการณ์ครั้งนั้นแม้ชื่อของโกวิทอเนกชาติจะไม่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายเมื่อเอ่ยถึงแต่ถ้าบอกว่าเป็นคนเดียวกันกับผู้ที่ครองสมณเพศในฉายาเขมานันทภิกขุ ศิษย์ของท่านพุทธทาสคงจะย้อนนึกถึงไม่ยากและมีน้ำหนักน่าเชื่อถือไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าศิษย์ผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ในสวนโมกมานานกว่า 20 ปี ท่านเขมานันทะได้แสดงทัศนะไว้ว่า ตอนนั้นผมบวชอยู่ที่สวนโมกเนื่องจากเป็นพระใหม่ก็ทำหน้าที่ต้อนรับและได้ต้อนรับโยคีรูปหนึ่งซึ่งโยคีรูปนั้นก็คือพระยันตระ ตอนนั้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2513 โยคีนั้นจาริกมาจากไหนผมไม่ทราบแต่พอคุยด้วยท่านก็บอกว่าตัวท่านเป็นชาวเนปาลบิดาเป็นพราหมณ์ที่ชอบทำพิธี เมื่อท่านเกิดความเบื่อหน่ายก็เลยแยกจากบิดาเข้ามาในไทยโดยการเดินทางมาจากแคว้นอัสสัมเล่าเรื่องที่เจอมาอะไรอย่างนี้ผมรับฟังส่วนเรื่องที่จะเชื่อหรือไม่นั้นพูดไม่ได้แต่ก็มีเหตุให้เห็นคล้อยตามกันไปหลายเรื่องเช่นหน้าตาดูละไม้คล้ายแขกผมยาวประบ่าผมคิดว่าในโลกของผู้ปฏิบัติธรรมนี้ไม่น่าจะมีเรื่องบิดเบือน ทีนี้พอถึงเวลาเพลวันนั้นเป็นวันที่พระในสวนโมกลงมาฉันรวมเขาเรียกว่าฉันสาธิตฉันรวมกันที่ลานหินโค้งก็เชิญโยคียันตระไปด้วยนั่งอยู่แถวหลังพระอีกทีหนึ่งผมเองก็เชิญให้ท่านพูดในที่ประชุมใหญ่เพื่อให้ญาติโยมฟังโยคียันตระก็ปฏิเสธโดยอ้างว่าท่านเป็นวัวซึ่งรู้ว่าหญ้าไหนควรกินหญ้าไหนกินได้หญ้าไหนกินไม่ได้ ท่านโยคีปฏิเสธที่จะพูดในที่ประชุมเรื่องจริงเป็นเช่นนี้แหละครับ ในรายการละครแห่งชีวิตที่ออกอากาศมามันไม่ตรงกับความจริงเป็นเหตุให้ผมพูดกับคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์เพราะเขาบวชที่สวนโมก เมื่อในละครแห่งชีวิต มันออกมาไม่ตรงก็สร้างความเสียหาย คือผมกำลังนึกถึงความเป็นธรรม เพราะในรายการทำเป็นว่าท่านพุทธทาสลุกยืนขึ้นแล้วประกาศให้พระที่สวนโมกจงเอาเยี่ยงอย่างโยคียันตระซึ่งไม่เป็นความจริง แล้วคำถามที่ว่ารู้ความจริงเมื่อไรว่าพระยันตระไม่ใช่ชาวเนปาล ท่านที่ลับไปแล้วไม่มีโอกาสลุกขึ้นมาตอบโต้ได้เผอิญผมอยู่ในเหตุการณ์รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมก็เลยปรึกษากับคุณนวรัตน์ทั้งผมและคุณนวรัตน์เองไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อโยคีหวังเพียงปกป้องหรือเปิดเผยความจริงที่ท่านผู้ตายไปแล้วไม่อาจลุกขึ้นมาตอบโต้ได้ โยคียันตระในขณะนั้นมีอาการแปลกๆผมไม่คิดว่าจะเป็นการหลอกลวงต่อมาเมื่อพระรูปหนึ่งกลับมาจากการธุดงค์ก็มาบอกว่าโยคียันตระเป็นญาติของท่านเอง เป็นชาวปากพนังอยู่นครศรีธรรมราชเหมือนกันโยคีรูปนี้ชื่อวินัยเป็นคนไทยไม่ใช่คนเนปาลเมื่อผมได้ยินเช่นนี้ก็ไม่คิดติดใจอะไรหรอกครับผมมาทบทวนแล้วก็คิดว่าโยคีไม่ได้ตั้งใจจะหลอกลวงทั้งหมดขึ้นทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะจิตใจที่คลาดเคลื่อนเนื่องจากเจริญภาวนาหรือศึกษาธรรมะผิดพลาดเข้าเกิดความคลาดเคลื่อนขึ้นบางอย่างคล้ายๆกับเรื่องจิตวิปลาสไปแล้วก็สมอ้างตัวเป็นอีกคนหนึ่งโรคเช่นนี้คือการนึกทึกทักเอาประวัติของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเกิดการสับสนว่าเป็นคนอื่นจากการปฏิบัติจิตที่ผิดๆไม่มีครูอาจารย์คอยดูแลดังนั้นเรื่องราวต่างๆผมไม่คิดว่าเป็นการหลอกลวงแต่ว่ามันเกิดจากความคลาดเคลื่อนทางจิตเป็นความวิปลาสบางอย่างเท่านั้น เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นและโด่งดังไปเพราะเราพากันไปยกย่องมนุษย์ธรรมดาให้กลายเป็นซุปเปอร์แมนให้พ้นมนุษย์จริงๆไปเรื่องเหล่านี้ความจริงเป็นเรื่องธรรมเท่านั้นไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสีกาเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาที่มันเอิกเกริกขึ้นมาเพราะว่าทุกคนไปยกย่องมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งให้กลายเป็นผู้วิเศษขึ้นมามันก็เลยยุ่งจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับนักบวชมาทุกยุคทุกสมัยมันมีการพลาดพลั้งขาดสติไม่ระมัดระวังตัวให้ดีเข้าไปยุ่งกับสิ่งต้องห้ามที่ภิกษุทำไม่ได้ ข้อเท็จจริงที่พระยันตระอ้างว่าท่านพุทธทาสตั้งให้ตนเป็นธรรมทายาท หลังจากนั้นถัดมาหลายปีผมเองท่องเที่ยวไปหลายแห่งช่วงนั้นก่อนหน้าที่ท่านพุทธทาสจะมรณภาพ เรื่องนี้ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่มีพระเล่ามาอีกทอด พระเล่ามาว่าที่มีการอ้างนั้นฟังดูคล้ายกับว่าพระยันตระได้รับการสืบทอดสันตติวงศ์ ผมได้ยินครั้งแรกก็รู้สึกผิดปกติ จากการที่ผมได้เคยอยู่รับใช้ ได้พูดคุยกับท่านพุทธทาสพอสมควร ท่านไม่น่าจะทำอย่างนี้ อันนี้เป็นความคิดของผม ไม่ใช่ข้อเสนอแนะว่าท่านไม่ทำ ท่านอาจจะทำ แต่ในความคิดของผม ผมคิดว่าท่านไม่น่าจะทำอย่างนั้น พระมหาดำรงธรรมซึ่งเป็นพระใกล้ชิดท่านพุทธทาสเล่าให้ฟังว่า วันหนึ่งพระยันตระพาลูกศิษย์เข้ามาหาเป็นการไปเยี่ยมไข้ พระยันตระบอกลูกศิษย์ว่าจะขอกลับเข้าไปขอเป็นธรรมทายาทใหม่ แล้วก็กลับเข้าไปหาอีกเพื่อขอเป็นธรรมทายาท พระสงฆ์ผู้ดูแลไม่ยอมให้เข้า เพราะกลัวว่าจะไปรบกวนเวลาพักผ่อนของท่านพุทธทาส แต่ในขณะนั้นพระยันตระก็ฝืนที่จะเข้าไปแล้วคุกเข่าขอเป็นธรรมทายาท อันนี้พระมาเล่าอีกทอด แล้วก็เล่าว่าท่านพุทธทาสกล่าวว่าขอบใจมากนะ ที่จะนำธรรมะจากสวนโมกข์ออกไปเผยแผ่ ซึ่งที่จริงอันนี้ท่านก็พูดกับทุกคน ทุกพระที่มีชื่อเสียง ไม่ว่าพระพยอมกัลยาโน หรือว่าใครต่อใคร ท่านก็จะกล่าวขอบใจที่ช่วยนำธรรมะจากสวนโมกข์ไปเผยแผ่ พระยันตระก็ออกมาบอกกับสานุศิษย์ว่าท่านพุทธทาสได้รับธรรมทายาทแล้ว เท่าที่ผมฟังมามีเท่านี้ ส่วนประเด็นที่มีการกล่าวอ้างถึงเรื่องในพุทธกาลอยู่บ่อยครั้งหลังเกิดเหตุการณ์ การอ้างผู้หญิงแม้แต่นางจินจมานวิกาในครั้งอดีตที่กระทำต่อพระพุทธเจ้า แล้วมาโยงเข้ากับเหตุการณ์ปัจจุบันมันไม่สมเหตุสมผล ในกรณีนี้มันเป็นคนละเรื่อง เราต้องไต่สวนความเป็นจริงของกรณีนี้ เราพูดถึงเรื่องอ้างบอกว่านางจินจมานวิกาเคยจับจ้วงพระพุทธเจ้า ใส่ความราวกับว่าพระยันตระเป็นพระพุทธเจ้า แล้วสตรีนางนั้นเป็นนางจินจมานวิกา เรื่องอย่างนี้ไม่เป็นธรรม เรื่องมันสวนกับความเป็นจริงในสมัยนี้ จะบอกว่าคนนี้คล้ายพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้ การกล่าวอ้างอย่างนี้ไม่มีประโยชน์อันใดทั้งสิ้น มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไร ถ้าพระภิกษุทำผิดก็จบ แล้วการสึกออกมามันก็มีทุกสมัยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ถ้าทนอยู่ต่อไปนี่สิเรียกว่าดันทุรัง จากทัศนะของท่านเขมานันทะ ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น และเหตุการณ์พิฆาตนารีที่สร้างแรงสะเทือนต่อศรัทธาของบรรดาพุทธศาสนิกชนคนไทยในครั้งนั้น ยังเป็นเหตุการณ์สำคัญอันจะเป็นเครื่องทดสอบความมั่นคง ความมั่นคงแห่งศรัทธา ศรัทธาซึ่งต้องประกอบไปด้วยปัญญา มิใช่ความศรัทธาที่ผูกขาดหรือยึดโยงผูกติดเอาไว้ในตัวบุคคล ซึ่งผลพวงจากความศรัทธาที่ขาดสติปัญญา จะนำพาให้เกิดเป็นความศรัทธาที่งมงาย กลายเป็นเหยื่อแก่อลัชชี ดังเช่นเรื่องที่เป็นมา